ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพุธจะเดินเข้าสู่เรือนจันทร์ในตำแหน่งลาภะ ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมปี 2566 ไปถึงวันที่ 23 กรกฎาคม ดวงชะตาของท่านประมาณ 20 วันนี้จะเกิดอะไรนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อย่าอยู่คนเดียวนะครับเพราะตัวคุณเป็นบ่อทางให้เกิดลาภผล นะฮะก็จะได้ผลประโยชน์ได้ลาภผลนะครับได้การอำนวยสะดวกนะครับนะมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนนะฮะหากคุณขอความร่วมมือช่วยเหลือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเอกสารนะฮะติดต่อเอกสารก่อเกิดลาภผลก่อเกิดผลประโยชน์บางท่านได้เครื่องมือสื่อสารใหม่นะฮะ จะแปลอย่างหนึ่งว่า ได้เครื่องมือสื่อสารเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะเป็นโน้ตบุ๊ก นะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวข้องกับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์มือถือ ก็ได้นะหรือบางท่านได้เอกสาร ในตำราในหนังสือนะครับได้เครื่องมือสื่อสารเครื่องเขียนต่างๆดาวประจำตัวเดี๋ยวไปอยู่จุดลาภะ ตัวคุณเนี่ยจะมีโชคลาภนะตัวคุณเนี่ยจะมีโชคลาภนะฮะมีความสำเร็จ นะฮะในสิ่งต่างๆที่ดำเนินไปหรือคุณจะโฟกัสไปในถึงช่องทางรายได้พิเศษช่องทางรายได้เสริมช่องทางรายได้เพิ่มนะครับก็เกิดขึ้นได้ นะเพราะว่าไอ้ดาวการงานดาวประจำตัวและดาวการงานอยู่จุดลาภดาวการงานอยู่จุดลาภะเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยจะมีงานพิเศษมีงานเพิ่มมีงานเสริมหรือการงานที่คุณทำเนี่ยมันยังก่อให้เกิดผลประโยชน์ก่อให้เกิดลาภผล ที่นำผลประโยชน์ต่างๆเป็นเงินเป็นคำชื่นชมเป็นรางวัลอะไรต่างๆเข้ามาสู่ดวงชะตา นะครับก็เป็นไปได้นะฮะน้องหมื่นล้านนะฮะกำลังเพิ่มไปอันนี้ตัดขนเองนะฮะ ก็ในดวงชะตาเนี่ยดาว พุธเนี่ย เดินแบบนี้นะครับก็ให้คุณกับดวงชะตาแน่นอนนะไปสร้างสรรค์โอกาสทีนี้เนี่ย บางท่านจะถูกหวยมีโชคฟุกได้เลยนะ ครับ บางท่านได้ลาภเป็นเอกสารหรือใบอนุญาตสำคัญแต่ว่าในดวงชะตาเนี่ยมันช่วงนี้จะมีดาวศุกร์เนี่ย โคจรอยู่ในเรือนของอาทิตย์นะครับการเงินของท่านนะครับ ยังเป็นไปในทางที่ดีได้นะขาดเงินก็ยังได้เงินแต่ว่า มันเงินอยู่ในมุมเนี้ย มันจะแปลว่าจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ นะฮะมันจะมีสิ่งมาริดรอนทรัพย์ จะมีเรื่องให้หมุนเงินนะบางท่านจะมีการหมุนเงิน ถ้าคุณเป็นนายทุนเอาเงินไปลงทุน เอาไปค้าขายอย่างเงี้ยจะดีมันเป็นลักษณะการใช้เงินหมุนดีหรือการมีพฤติกรรมทางการเงินแบบลับๆการใช้มันมีโอกาสใช้เงินบางอย่างไปใต้โต๊ะ ไปกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากนักก็ได้หรือท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศรายได้จากโหราศาสตร์รายได้จากธุรกิจออนไลน์รายได้จากหมอนวดรายได้จากธุรกิจสุขภาพ นะก็จะเกิดคุณเกิดสิ่งที่ดีหรือได้จากตัวกลางตัวแทนธุรกิจลับๆธุรกิจไม่มีหน้าร้าน นะครับก็จะเกิดคุณได้แต่ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรร่วมกับดาวเจ้าเรือน มรณะ นะท่านใดที่มรดกรอมรดกมีโอกาสได้นะครับแต่ว่าจะมีรายจ่ายไปกับคนใกล้ตัวคุณที่สุดอ่ะเป็นใครก็ได้นะคุณจะมีรายจ่ายไปกับคนใกล้ตัวคุณที่สุดด้วย แล้วก็อาจจะมีการเสียเงินไปกับการซื้อยานะซื้อของบางอย่างที่ยังไม่มีนะ ซื้อของใหม่ๆที่ยังไม่มีไปสังเกตดูแล้วก็ซื้อของบางอย่างที่มันหมดไปแล้วกลับมาทดแทนของเก่าด้วย ในดวงชะตาเนี่ยดาวพระศุกร์คือดาวเงินในช่วงที่ดาวพุธอยู่แบบนี้ยังเล็งไปที่ดาวพระเสาร์แปลว่าจะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับบุตรบริวารหรือมีเรื่องทะเลาะกับใครเพราะเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับหรือว่ามันจะแปลว่าเสียเงินไปกับบุตรบริวารมันหมายถึงลูกน้องสัตว์เลี้ยงลูกหลานเด็ก นะลูกค้าอะไรอย่างนี้ได้ นะครับมีการทะเลาะเรื่องเงินกับลูกกับหลานกับเด็กกับลูกค้าอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะแปลอย่างหนึ่งว่า ไอ้ดาวการเงินถูกดาวพระเสาร์เล็งมีเรื่องอุกใจเรื่องเงิน ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินนะแต่ว่ามีเรื่องทุกข์ใจเรื่องเงินหรือความรักอาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง นะครับนะต้องไปสังเกตดูตรงนี้ ในดวงชะตาเนี่ย หลังวันที่14ดาวพระเกตจะยกเข้าสู่ราศีกรกฎ นะเข้ามาร่วมกับดาวพระพุธ นะครับ แล้วก็ท่านใดจับงานต่างประเทศดีหรืองานเก่าๆที่คุณเคยสร้างสรรค์ไว้แล้วคุณเอามาปรับปรุงโครงสร้างเอามาปรับปรุงวิธีการเอามาปรับปรุง ในสิ่งต่างๆนะครับใหม่ๆเนี่ยนะฮะก็จะดีนะครับเอางานเก่ามาบิ้วใหม่มาสร้างสรรค์ใหม่อะไรเงี้ยจะดี งานคุณจะเข้าที่เข้าทางนะแล้วคุณจะมีโอกาสได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เพราะหลังวันที่17เนี่ยดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาร่วมกับดาวพระพุธดาวอาทิตย์เป็นมหาจักร อยู่ในจุดลาภะ ได้ของบางอย่างที่เสียไปแล้วกลับคืนก็ได้ นะบางท่านได้ ของใหม่เข้าบ้านนะฮะจะแปลว่าได้จับงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ โครงการใหญ่ๆที่ลงทุนเยอะๆหรือต้องรับผิดชอบเยอะๆนะฮะก็เกิดขึ้นได้หรือคิดการใหญ่ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าการดีลงานแบบลับๆติดต่องานแบบลับๆจะดีด้วยนะฮะ ในดวงชะตาเนี่ยจะดีการเดินทางไกล นะฮะมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้ซุ่มเงียบเพื่อทำกิจกรรมบางอย่างคุณจะได้เก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อทำอะไรบางอย่างด้วยนะครับเพราะเหตุบางอย่างต้องเก็บเนื้อเก็บตัวก็ได้นะครับหรือต้องระวังตัวมากขึ้นด้วยเหตุบางอย่าง ในดวงดาวเนี่ยนะฮะ ดาว พุธเนี่ย จะเดินเข้าสู่จุดวินาศตั้งแต่วันที่ 23 ดาวพุธได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักร นะก็คือตั้งแต่วันที่ 23 ไปจนถึงนู่นอะ ไปเดือนกว่าไปถึงเดือนสิงหาเลยคือในช่วงนี้เนี่ย ดาวพุธเข้าจุดวินาศเนี่ยบางท่านรอการเปลี่ยนแปลงงานเนี่ยจะได้เปลี่ยนภายใน 1-2 เดือนนี้ นะครับหลังวันที่ 23 กรกฎาคมไป หรือจะท่านใดบางท่านจะได้ดีลงานแบบลับๆมีพฤติกรรมลับลมคมในเกี่ยวกับงานระวังเอกสารผิดพลาดบ้างนะในช่วงนี้ ระวังเอกสารมีปัญหาหรือมีการเปลี่ยนแปลงเอกสารบางอย่าง นะหรือว่ามันจะแปลอย่างหนึ่งว่า มีคนเลื่อนนัดคุณมีคนผิดนัดคุณหรือคุณได้ผิดนัดคนอื่น หรือคุณจะมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวคุณได้นะครับเกิดขึ้นได้ นะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย ไอ้ดาวการงานไปอยู่ในจุดวินาศเนี่ยสำหรับท่านใดทำธุรกิจเกี่ยวกับโหราศาสตร์ธุรกิจลึกลับธุรกิจต่างประเทศธุรกิจตัวกลางตัวแทนนายหน้ากลับดีนะกลับดีหรือธุรกิจอะไรบางอย่างที่คุณต้องอยู่เบื้องหลังผู้อื่นธุรกิจขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะดีนะครับในช่วงนี้ แต่ระวังสุขภาพบ้างนะคุณจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะฮะระวังลูกเจ็บป่วยบริวารเจ็บป่วยหรือคุณเจ็บป่วยและระวังทะเลาะกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องนะฮะ ก็ได้นะมันจะแปลว่าญาติพี่น้องเจ็บป่วยก็ได้มีคนในครอบครัวเจ็บป่วยญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วย เพื่อนบางคนไม่ได้ติดต่อนานๆจะได้พูดคุยกันทางโลกออนไลน์นะครับหรือมันจะเป็นลักษณะนั้นนะ จะมีเหตุการณ์ให้ญาติมาให้คำ มาการช่วยเหลือหรือสนับสนุนอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังแบบลับๆนะครับไม่เปิดเผยก็ได้ ก็เกิดขึ้นอย่างนี้ได้นะครับแต่ชาวลัคนาราศี กันเนี่ยให้ระวังรายจ่ายก็แล้วกันดาวการเงินคุณเล็งกับพระเสาร์อะนะครับ ไปจนถึงวันที่27สิงหาเลย นะฮะก็ต้องระวังรายจ่ายตั้งแต่กรกฎาคมถึง27สิงหาเนี่ยแต่หลังวันที่27สิงหาเนี่ยไอ้ดาวการเงินจะโคจรไปพักในราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชค กับเกิดคุณเกิดโชคเกิดชัยหลังวันที่27สิงหาในเรื่องของการเงินนะครับจะมีลาภใหญ่ทางการเงินเกิดขึ้นได้ นะครับสำหรับชาวลัคนาราศี กันย์อยากจะเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มลับนะกลุ่มวิเคราะห์เลขเด็ดจากวิชาโหรนะเป็นวิเคราะห์ตัวเลขมงคลใช้นำโชคได้ทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามลาวนะครับเข้ามาแล้ว17งวดนะครับก็ต้องบอกว่า ท่านใดอยากจะเข้ากลุ่มลับนะ ก็สอบถามแอดมินดูนะครับวิธีการสมัครสมาชิกนะเป็นกลุ่ม Facebook นะไม่ใช่กลุ่ม YouTube นะฮะไม่ใช่กลุ่ม LINE ดวงชะตาเนี่ยมันคนเราไม่เหมือนกันนะครับผมจะแนะนำเครื่องรางนะ มีเครื่องรางหนึ่งนะครับที่ใช้เสริมดวงมาแต่โบราณนะครับเป็นยันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่เอานำดวงชะตาของคุณเนี่ย มาหาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าก็คือเป็นหลักวิชาโหราศาสตร์พอได้ตำแหน่งดวงดาวที่ดีเราใช้ตำแหน่งดวงดาวนั้นแหละนะครับในการเขียนอักขระยันต์ นะฮะการเขียนไม่ได้นั่งวาดอย่างเดียวมีวิธีการลงอักขระตามตำราโบราณ นะฮะ ก็ได้เครื่องรางสุดขลังนะครับคือยันนวคุณมหายันโบราณนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาประสบการณ์ให้ดูนะมีหลายท่านเกิดเรื่องดีๆนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ผู้หญิงท่านนี้เขาส่งออมทรัพย์มาให้ผมดูนะเขาอยู่ต่างประเทศนะเนี่ย3 ล้านเนี่ยบัญชีออมทรัพย์เขาเนี่ย3 ล้าน นะครับเขาบอกผมมาว่าเขาส่งมาแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาบูชายันนวคุณเนี่ย เขาได้เงินเสน่หามา4 ล้านแล้วก็ถูกหวยด้วย3 งวดขอบพระคุณอาจารย์มากที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆเขาบอกว่าปาฏิหาริย์กับเขามากเขายืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆเขาได้เงินมา4 ล้านใช้หนี้ไป1 ล้านเขาเหลือ3 ล้านนะฮะ อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับประสบการณ์แต่ละท่านมันแตกต่างนะบางคนไปเสริมเรื่องงาน นะฮะเพราะว่าจริงๆคอนเซปต์ยันเนี่ยเป็นการอุ้มดวงเสริมดวงทุกด้าน นะครับอย่างผมเนี่ย ซื้อหวยไม่เคยถูกแล้วก็ไม่เล่นหวยด้วยนะครับก็ไปเสริมเรื่องอื่นนะฮะก็เป็นยันเชิงประสบการณ์ผมด้วยนะครับเพราะว่าหลายปีก่อนมีคนเห็นแสงยันกลางหลังผมเป็นอักขระยันสีทองตอนผมไปทำกรรมฐาน แต่ก่อนชีวิตมันบัดซบอะนะผมก็เลยไปหาทางออกให้กับชีวิตนะฮะ แล้วก็ ผมก็เลยลองมาเขียนให้ตัวเองก่อนไปศึกษาตามตำราโบราณนะแล้วเขียนให้ตัวเองก่อนแล้วมันเกิดเรื่องดีๆแล้วเอาแบ่งปันให้หลายท่านเกิดเรื่องดีๆบางคนก็ได้ย้ายงานสมใจอย่างเงี้ยบางคนปล่อยมีบุตรมา5 ปีไม่ได้นะปี ที่บูชายันไปก็ ท้องมีบุตรสมใจก็มาหาเลิกคลอดอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ บูชายันไปทำงานผู้รับเหมาอย่างเงี้ยก็ไม่เคยได้โปรเจกต์ใหญ่25 ล้านก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ นะก็ท่านใดอยากจะได้เครื่องรางยันนวคุณมหายันโบราณลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับไปจองคิวแอดมินนะเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับนะวันนี้สวัสดีครับ